โอ้น้องภพครับ เมื่อกี้น้องภพถามว่าป่าเนี่ยเรามาครบหรือยังใช่ไหมหมดหรือยังแม่จะบอกเลยว่ามันอีกเยอะมากป่ามันลึกมากยังไม่ถึงครึ่งเลย แล้วน้องภพอ่ะพอสุดปลายทางจะเจออะไรรู้ไหมลูกใต้สมุทรลึกลับที่มีฉลามยักษ์ใหญ่ กินน้องภพได้ทั้งตัว
เฮ้ย
แต่เราต้องไปให้สุดป่านี้
ไม่ทำกระจกแบบนะ
เพราะว่า ถ้าทำกระจกแตกแล้วน้องภพจะ
โดนกิน
โดนสวบ <laughs> เฮ้ยอ๋อเจออควาแมนด้วยใช่ไหม นั่นแหละใต้สมุทรต้องมีอควาแมนแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปถึงใต้สมุทรอันลึกลับใหญ่โตตรงนู้นได้เราต้องผ่านป่าไปอีก300 กิโลยอดอะครับ
1 2 3 4จึง
ไป
1 2 3 4 5
นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยแม่ชักจะหิว <laughs> ไป
จะ11:30แล้ว
ยังไม่หมดพลังหรอกน้องภพยังมีพลังต่อสู้กับลาวาอีกเยอะดูสิดูสิ เห็นไหมพลังเยอะ พลังเยอะเหมือนเจ้าสิงโต2ตัวเมื่อกี้แหละวิ่ง ลุบๆๆๆพี่พลเป็นไงลูก เมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนพี่พลเขาก็เป็นเด็กพิเศษนะคะก็จะมีหลายอย่าง <laughs> นี่แบกถุงขยะไปด้วยนะเราไปไหนเราจะไม่ทิ้งป้าเอาถุงอะใส่เข้าไปในกระเป๋าเป้หน่อยเพราะมันโชว์เกินไป <laughs> ไปไหนเราก็จะแบบแบกถุงขยะเราจะไม่
ตรงนี้มันมีทาง
ทิ้งขยะอะไรอุ้ยนี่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 เจ้าที่เจ้าที่โอ้โห ตอนแรกเห็นตรงนี้ตัวเดียวโอ้โหนู่นนู่น1 2 3 4 5 6 7ตัวเลยเพียบเลยโอ้นี่เข้าไปข้างในบอกครับเรากำลังจะเข้าไปในดินแดนที่เรายังไม่เคยเข้าไปอยู่ซ้ายหรือขวา เอาทางไหนเอ่ยอ๋อเอาทางนี้ก็ได้อ๋อเป็นนิทรรศการเข้าไปดูก่อนอ๋อโอเค ข้างในนี้เป็นนิทรรศการนี่ไงนี่ไงเขาติดป้ายไว้อุ้ย มีตัวที่มันไม่ได้ขังด้วยนะน้องภพ เสือกับสิงโตที่น้องภพเห็นตอนแรกอ่ะเขาไม่ได้ขังนะ มันมีชีวิตหรือเปล่า ไปดูสิ
เอาสปาร์กไว้
spark
ใช่
ไว้
ใช่
spark แปลว่ามันจะ กระโดดออกมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่
spark แบบนั้นเหรออุ้ย
เขาเติม
มันมีชีวิตไหมอ่ะ เพื่อนๆมันมีชีวิตไหม
มันลืมตายอยู่แล้ว
อุ้ยมันลืมตาอุ้ยมันแยกเขี้ยวด้วยอ่ะ จ้าจ้าจ้าอุ้ยอ๋อมันสตาฟเขาเรียกว่าสตาฟไม่ใช่ spark ลูกอุ้ยใกล้ใกล้
มันตัวจริงเหรอคะ
ใช่ตัวที่มีชีวิตแล้วเขาแบบว่า ทำให้มันยังอยู่อ่ะทำให้ร่างมันไม่แบบว่าไม่เน่าไม่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันแยกเขี้ยวเลยล่ะ
มันมีเลือดด้วยอ่ะ
อันนี้คือสิงโตอุ้ยมันเลือดด้วยมันกินอะไรอ่ะ
กินเนื้อเข้าไป
กัดนิ้วน้องพ่อเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ นี่ตัวอะไรอ่ะนี่อันนี้เสือสิงโตสิงโตและตัวเนี้ย เสือดำใช่ใช่ใช่เสือดำอ๋อหมีขอนั่นน่ะ นี่เสือดำนู้นหมีขอโอ้ยมีตัวข้างหลังด้วยแอบอยู่ <laughs> แอบอยู่ตัวนึง มีอีกเหรอมีอีกเหรอน้องภพครับยังมีอีกอุ้ยโอ้โห เหมือนมีชีวิตมากเลยมันก็คือ เคยมีชีวิตแหละแล้วเขาก็สตาร์ฟไม่ใช่สปาร์ค
แล้วมันก็ตายไปแล้วเหรอ
ใช่มันตายไปแล้วเขาก็เลยเอาสตาร์ฟไว้แบบนี้ให้มันยังคงร่างของมันเนี่ย แล้วก็มาโชว์ตัวเห็นไหม
น่าสงสารอ่ะ
โอ้โหมีเขาสวยๆข้างบนเต็มเลยครับ
มันสงสารมันน่ะมันตายไปแล้วสงสาร
โอ้โหเขาเพียบเลย มันก็คงจะแบบว่าถึงเวลามันนะลูกเนื้อทรายบางทีเป็นนู่นเป็นนี่ตายอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ก็ไม่แข็งแรงบ้าง
อันนี้คืออะไร
โอ้นี่คือนิทรรศการข้างในบึงฉวากนะคะเพื่อนๆนี่คือสุพรรณอะเมืองสุพรรณอะมีอะไรอำเภออะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยบึงแม่น้ำอะไรเนี่ย
แม่เราอยู่ตรงไหนอะ
เราเหรอไม่รู้ เราอยู่ที่นี่เราอยู่ที่บึงฉวากแถวนี้เราอยู่ที่ตรงนี้แถวแถวเนี้ยจะไปอ่ะ
แล้วเราจอดรถตรงไหนอะ
ไม่รู้เนี่ยนะน่าจะแถวแถวนี้เนี่ยถ้าสุดลงไปนะมันก็จะเป็นใต้มหาสมุทรลึกลับใหญ่โตที่มีฉลามตัวใหญ่มากต่อบ้านเลยละ
หนูเจอเสือขาวตัวใหญ่มาก
เจอสีขาวตัวใหญ่มากไหน น้องภพครับ เสือขาวตัวใหญ่มากไอ้อันนี้มันอีน่ากลัว และอันนี้ก็คือกวางเนื้อทรายโอ้โหเสือขาวตัวใหญ่แอบมองเราอยู่ข้างหลัง <laughs> แต่เห็นตาข้างเดียวนะเห็นแบบนี้แม่นึกถึงน้องหมีเนยเลย
ใช่น้องหมีเนย
มัสคอต มัสคอตนี่ไงนี่ไงอยู่ข้างหลัง น่ารักน่ารัก <laughs> เนี่ย ถ้าเราใส่มัสคอตเราก็จะกลายเป็นเสือขาว โหอันนี้ก็แผนที่นี่พื้นที่จำลองของบึงฉวากนี่ไงนี่ไงเราอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ยเนี่ยมีหมู่บ้านมีอุทยานผักอะไรเนี่ยเห็นไหมหุยเรากำลังจะออกประตูทะลุเข้าไปสู่
แม่ต้นไม้คว่ำไหม
ฮะ
เนี่ยต้นไม้มันคว่ำ
ไม่ความ <laughs> น้องภพครับตอนนี้เรากำลังจะทะลุประตูออกไปสู่ดินแดนพยัคฆ์โอ้โห พยัคฆ์แปลว่าอะไรครับน้องภพ
ยักษ์ค่ะ
ยักษ์ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ดินแดนพยัคฆ์แปลว่าพวกเสือพวกตัวใหญ่ๆอะครับน้องภพไม่กลัวเลยเหรอ อยู่แถวนี้เหรอไปดูสิ อ๋อดินแดนพยัคฆ์ก็ที่เราผ่านมาแล้วไงส่วนตรงนี้คือป่าที่ลึกมากเลยตอนนี้ลึกมากแล้วมีเหรอมีนกอีก
อีกัวน่า
ฮะ
อีกัวน่า
ไปดูอีกัวน่าดีกว่า
อีน่ากลัวอีน่า
อีกัวน่า โอ้สีส้มแล้วก็
ป้าอุ้มหน่อย
สีเขียวป๊าป๊าน้องภพไม่เห็น
ไม่เห็นก็ดูนี่ร่องช่องนะลูก
นี่ แม่ถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนเลยนี่
ว้าว
ในฝั่งนี้ก็มีอีกัวน่าเหรอ
ใช่
อู้นาเนาเนาโอ้โห ไอตัวนี้นี่เหมือนมังกรเลยนะ
อีน่ากลัว
นี่เหมือนมังกรเลยอะตะปุ่มตะป่ำบุบบับบุบบับน้องภพไปดูนกอะไรนะที่มันชอบพูดใช่ไหม
ใช่ลูกขุนทอง
นกขุนทองร้องกรู
เราไม่อยู่ไหนพาไปดูหน่อย
เนี่ยอ๋อเขาเป็นนกเหมือนที่เราปะอุ๊ยเสียง มันเรียก ฮะ พูดว่าอะไรนะ พูดว่าอะไรนะ อ่ะงงไงงงงนี่อะไรเนี่ย
อันเนี้ยมันจะพูด
นกขุนทองอุ้ยเนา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 
โอ้ย
เสียงเบรกเนี่ยแล้วเสียงเบรกรถเนี่ย แสดงว่าเขาเอารถมาเบรกเอี๊ยด อ่ะเนาหัวเราะ เสียงเหมือนคนที่เขาพูดกันน่ะ พบ family สอนหน่อยจะได้โฆษณาช่องหน่อยพบ family พูดดิแอล ต้องพูดทุกวัน มา จ๋า มาเร็วเข้าด้วยนะจ๋า พบ family นั่น อะไรเข้าๆอะไรนะหมาเร็วเข้ามาเร็วเข้าอะไรนี่แหละเนี่ยมันคือนกขุนทอง
อะไรอะ
ก็คือมันจะพูดตามมันก็จะไม่รู้
เนี่ย มันจับเอาบางทีเสียงเหมือนเสียงเบรกอะรถมันมาเบรกแถวนี้ปุ๊บมันก็เอียด <laughs> พูดตาม
ไม่รู้ว่าเราแบบมันจะ
ไม่รู้ความหมายพูดไปเรื่อยเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือพูดตาม
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าอย่างนี้เลยอะ
เฉย
เขาพูดตามไปเฉยๆเขาไม่รู้อะไรเหมือนเครื่องบันทึกเสียงอะ น่ะเหมือนเจ้าเป็ดที่ชอบพูดตามเลยอะ อันนี้นกหงส์หยกครับ ตัวน้อยๆน้องภพอยากเลี้ยงนกอะไร
หนูเข้าตา
นกขุนทองมันร้องว่าจ๋า โอ้นี่นกอะไรอะ
นกเหยี่ยว
เหยี่ยวอู้ดูตายสายตามัน โอ้นี่แต่มันตัวเล็กน่ารักดีนะมันไม่ใหญ่เกินไป
ตัวไม่ป๊าเจออะไรรู้ป่ะ
อะไร
เจอ
เจอ
ทำไง มันออกมาโฆษณาตัวหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ๆอุ้ยนู่นไง
กวางดาว
เจออะไร กวางดาวโอ้ เจอกวางดาวที่ไม่ได้ขังอ่ะ อุ้ย <laughs> ดังมากนู่นนู่นนู่นมีกวางดาวตัวหนึ่ง ค่อยๆนะเดี๋ยวมันตกใจนี่มันกำลังกินข้าวโพดอยู่เลย กวางดาว กินข้าวโพดมันกินข้าวโพดดิบด้วยนะ ไม่ <laughs> ใช่ข้าวโพดต้ม
อันนี้น่ากระหลบคุณย่า